อุ้ยบาเลต โหไม่ตาย โดนหนึ่งนัดด้วยนะเมื่อกี้ไม่ตายผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีรอบอ่าค่ำนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทอ่านสักครู่นะทุกคน เปิดแชทก่อนนะครับมาครับ โอ้เสียงเกมดังว่ะเดี๋ยวรอจบก่อนนะตา เปิดหัวมาก็โดนมีดเหลา เฮ้ย โดนเหลาในทุกวันจริงๆว่ามีดเนี่ยผมเนี่ย ก็ลืมใส่เบเล่มานี่หว่า ยืนเรียงกันสามตัวเลยเมื่อกี้ ยืนนานอย่าเรียงนาน เรียงนาน เซ็งเป็ดทำไมถึงเซ็งอ่ะน้องชาย ทำไมถึงเซ็งอ่ะน้องชายพี่ โอ้ยลูกหมด ขอโทษได้ไหม อืม มีดนี่มาตลอดมาทุกวันมีดเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะ คิดจะเหลาผมเนี่ยคือแบบมาตลอดมาทุกวันไม่เคยขาดเลยนะมีดเนี่ย ไม่เคยขาดสายเลยมีดเนี่ยจะเอาผมอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่ไม่โดนได้ไงเอ้ย ผมนึกว่าผมหลุดยิงไม่โดนเหรอ มาแล้วครับบริษัทสหรัฐนะครับผมสวัสดีครับ อย่าเลียงนานอย่าเลียงงานโอ้โห บอกแล้วว่าอย่าเลียงนานเดี๋ยวบานปลาย สวัสดีครับอยู่เซิร์ฟสิบหกห้องยี่สิบห้าทุกคน เซิร์ฟสิบหกห้องยี่สิบห้าครับ ทำไมมันจะชอบเล่นมีดจังเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พอเปิดด่านให้เล่น snipe ก็เล่นแต่มีดมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอ๊ยไปไหนเนี่ยเพื่อนโอ้โห ไอตัวนี้จะวิ่งขึ้นฐานเลยว่ะ <laughs> เขายิงสไนกันตุ้มตุ้มมันนี่จะโอ้โหจะมีดเหลาเลยอะ อุ้ยขาวขาวขาว หมายถึงผมในหน้าขาว เหลาหัว ได้ไหมครับหัวคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะมีสิทธิ์ล่มแก้วคืออะไรเหรอครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอยู่เซิร์ฟสิบหกห้องยี่สิบห้านะครับทุกคน เห็นแล้วอยากกลับไปเล่นอีกเลยครับมาเลยครับคุณรีคอนครับมาเลยครับพี่มาเลยครับพี่ชาย มาเล่นมาแจมกันได้นะครับพี่นะมาเลยครับผม อย่ายิงเยอะ อย่ายิงเยอะเขายิงเหล่าเอา อ๋อถ้าเรายิงเยอะนี่เรายิ่งโดนเหล่าเหรอ <laughs> มาตรมาตรการไหนวะเนี่ย มาตรการไหนคือแบบยิงเยอะแล้วโดนเหล่ามาตรการไหนวะเนี่ย โอ้ยจะตายจะตายผม มาตรการไหนวะเนี่ยยิงเยอะจะโดนเหล่าเนี่ยฮัลโหล สวัสดีครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผมสวัสดีรอบเย็นนะครับทุกคนครับ รอบเย็นนะครับผมรอบรอบรอบหกโมงเย็นนะเพื่อนๆ stream ทุกวันครับ stream ตอนเช้าสิบโมงตอนเย็นหกโมงครับโดนไม่ตายวะพอโดนเมื่อกี้โดนนัดหนึ่ง เฮ้ยใครยิงอ่ะ โดนใครยิงอ่ะ เสียดายรหัสมากครับยศก็เยอะแล้วแต่เข้าแต่ไม่ได้เข้าย้ายอ๋อเดี๋ยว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 เขาทำการเปิดย้ายอีกนะครับสักครู่นะ เดี๋ยวเขาก็มีทำการเปิดย้ายอีกต้องรออีกสักหน่อยนึงครับเดี๋ยวเขาทำการเปิดย้ายอีกครับรอเลยนะครับผม ติดตามที่หน้า Fanpage พอยแบงค์ไว้เลยครับเดี๋ยวเขามีทำการเปิดย้ายแน่นอนครับแต่ว่าไม่รู้ว่าว่าว่าวันไหนนะ เพราะว่าเขาเพิ่งปิดย้ายไปเมื่อวันที่เจ็ดตุลานี้เดี๋ยวเขาก็เปิดอีกครับ มาตรการด้วย มาตรการเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดอันนั้นมันสุดมาอันนั้นมันมาตรการสุดคูณหรือเปล่า <laughs> ฮะ อันนั้นมาตรการสุดคูณหรือเปล่า อันนั้นมาตรการสูตรคูณแล้วมั้งผมว่าน่ะ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีคนดูร้อยกว่าท่านนะครับสวัสดีครับผม เพิ่งเปิดไลฟ์เลยครับเพิ่งเปิดไลฟ์เลย เพิ่งเปิดไลฟ์ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับทุกคนครับสวัสดีคนดูร้อยคนเด้อ ยืนทำอะไรกันนะ ไม่ตายเฉยเลยครับ หาซื้อรหัสอยู่ครับอารีคอนอยู่ผมแนะนำเพจที่ผมปักหมุดให้เลยนะครับผมนะ เพจลาฟานะครับไม่โกงไม่เกียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่ผมปักหมุดเลยนะครับผมทักไปได้เลยนะครับผมนะ ทักไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาช่อง LWTV ด้วยนะครับผมนะ ทักไปเลยนะครับผม
Double kill.
สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับหัวหน้า
Triple kill. Chain killer.
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ อยู่เซิร์ฟอ่าสิบหกห้องยี่สิบห้าครับ
Headshot. Triple kill.
เชิงเยอะเชิงเยอะหลบซ้ายหลบขวาเชิงเยอะ โปรโปรโปรสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีปาซันด้วยนะครับผมนะมีแต่ปืนกินเกียนเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนต่างกันเยอะมากครับพี่ใช่ครับไม่เล่น Barrett เหรอครับอันนี้เล่นอ่าอยากอยากอยากเล่น ที ทู ไงก็เลยเล่น ที ทู ครับก็เลยยังยังไม่เล่น Barrett นะครับ อยากเล่น ที ทู ก่อนไงก็เลยเล่น ที ทู ก่อนครับ ยังไม่อยากเล่น Barrett ครับ
Double kill.
โอ้โห ถ้ายิงเยอะจะโดนเหล่านะครับบอกนะ
Blue team.
<laughs> ยิงไปสี่สิบเจ็ดคิวนะครับผมสวัสดีครับ